สวัสดีครับทำง่ายๆพอกินได้นะครับ สวัสดีผู้ชมคลิปนี้ทุกท่านครับ วันนี้จะนำเสนอเมนูที่ชื่อว่าลาบลิ้นฟ้านะครับ อันดับแรกเลยก็คือเอาตัวลิ้นฟ้าเนี่ย ไปเผาก่อน นะครับ ไปเผาให้เรียบร้อย ครับเผาให้มันไหม้เวลาที่เผาเนี่ยใช้เวลานานพอสมควร เมื่อเผาเสร็จแล้วเอามามัดใส่ถุง หิ้วอย่างเงี้ยเอาไว้ครับมัดให้แน่นเลยนะ มันจะได้ขูดง่ายๆครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็แกะถุงออกมาอันนี้ลองเทสดูแล้วนะครับ แกะถุงออกมานะครับ ลองใช้มือขยี้ขยี้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มแกะง่ายนะครับ ผมใช้เทคนิคโดยการเอาช้อนมาขูด นะครับ ตัวที่มันเป็นคราบไหม้นี้ออกนะครับ ก็ขูดจนมันหมดนะครับ ก็พยายามเลือกเอาอันที่อ่อนๆนะครับ ตัวที่อ่อนเนี่ยลิ้นฟ้าที่อ่อนก็จะเป็นตัวที่มันแบบตอนสะบัดแล้วมันโยกโยกได้ มันไม่แข็งประมาณนี้แต่อันนี้ถึงแม้มันจะโยกได้ แต่พอตอนกินแล้วจริงๆอ่ะตอนหั่นแล้วมันมีความแบบแก่แล้วนะครับ เริ่มเหนียวแล้ว แต่ก็ถือว่ายังกินได้อยู่นะครับ ก็ขูดขูดขูดไปครับ ขูดให้คราบดำๆนี้หมด นะครับ <coughs> คราบที่มันไหม้เนี้ยหมดนะครับ ตอนที่เราเผามันยิ่งอ่อนนะครับ ก็ ต่อไปก็ตั้งน้ำนะครับ ปกติบางคนไม่ใส่หมูเนาะแต่ผมเนี่ยใส่หมูด้วยนะครับ ให้มันมีอะไรกินหน่อยนะครับ มันอาจจะขมอย่างเดียว ก็เลยใส่หมูนะครับ เอาหมูมาลวน ตั้งน้ำแป๊บหนึ่ง ต่อไปก็เอาหมูลงเลยครับ ตัดด้วยเกลือนิดนึงนะครับอย่าลืมใส่เกลือด้วย โอเค ต่อไปมาเตรียมผักกันครับ ผักก็เป็นเครื่องลาบปกติเลยก็จะมี ต้นหอมครับ เราก็หั่นครับตามความชอบของเรานะครับ ว่าจะเอาเยอะเอาน้อยขนาดไหน นี้เราทำกินเองไม่ต้องซีเรียสมากครับ ต่อไปก็จะเป็นผักชีใบเลื่อย ก็ค่อยๆหั่นได้เลย ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นผักชี นะครับ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าความตามความชอบของแต่ละคนเลยนะครับไอ้ผักที่เอามาเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมใส่หอมแดงด้วย ครับใส่หอมแดง ผักเหล่านี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มะนาว แล้วก็ตัวสำคัญของเรานะครับก็คือลิ้นฟ้านะครับ เราขูดเสร็จก็เอาไปล้างน้ำนะครับ จนมันสะอาดไม่มีคราบดำนะครับ ตัวนี้มันเริ่มแก่แล้ว เริ่มมีความเหนียวแล้ว ผมได้ตัดขอบด้านข้างออกนะครับ ที่มันเหนียวๆกว่าเพื่อนนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะบริเวณตรงกลางนะครับ ขอบด้านข้างซ้ายขวานะครับ ก็ หั่นประมาณนี้ครับ ในลักษณะประมาณนี้หรือว่าตามความชอบแต่ละคนได้เลย เมื่อเรียบร้อยต่อไปก็เริ่มปรุงใส่ลิ้นฟ้าครับ เครื่องปรุงลาบเนี่ยมันจะมีอะไรไม่เยอะมากก็ง่ายๆนะครับ ก็จะมี <coughs> ตามนี้เลยครับมีพริกป่นครับ นี่ตามความชอบตัวเองเลยชอบมากก็ใส่มากได้เลย รสดีนะครับ บางคนใส่ผงชูรสก็ได้ ยังไงก็ได้ ย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ข้าวคั่วครับ อันนี้คั่วเองหอมมาก แล้วก็น้ำปลา นี่น้ำปลาใกล้หมดแล้วนะครับ น้ำปลา แล้วก็ตบท้ายด้วยมะนาวนะครับ พยายามปรุงให้มันอย่าเพิ่งใส่อะไรให้มันโดดมากๆก่อนนะครับ พยายามใส่แบบพอดีพอดีก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มทีหลังได้ เพราะว่ารสชาติเวลามันผิดเพี้ยนไปแล้วมันจะปรุงแก้ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆปรุง ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ครับ ประมาณนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมแล้วรสชาติโอเคแล้ว ก็เรียบร้อยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วตักใส่จานได้เลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้รสชาตินี้ขมนะครับ ตอนนี้ก็ยังติดปลายลิ้นอยู่เลย
อ่ะวิดีโอ
โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ